ไปวัดไปวา วันนี้น้องพฤกษ์พาไปกราบหลวงปู่เสงี่ยม วัดสุวรรณเจดีย์หลวงปู่เสงี่ยม ปัญญาทีโป วัดสุวรรณเจดีย์อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีนามเดิมว่าเสงี่ยม เกิดได้สกุล เฉลิมบุตร เกิดเมื่อปี 2468 เมื่อท่านอายุครบ 20 ปี ได้เข้าพิธีอุปสมบทณวัดธรรมรส อุปสมบทแล้วได้จำพรรษา ศึกษาเล่าเรียน พระธรรมวินัย และฝากตัวเป็นศิษย์เรียนวิทยาคม กับพระอุปัชฌาย์กิม วัดกลาง โดยได้สืบทอดวิชา จากหลวงพ่อกัน หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อโหน่ง หลังจากนั้นหลวงปู่เสงี่ยมได้ศึกษาวิชาต่อจากหลวงพ่อจาย วัดลุง หลวงพ่อกันหาวัดตันเอง หลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม หลวงปู่โลด หลวงพ่อลาภ พระสุวรรณศิลาจารย์ เจ้าคุณเสงี่ยม อดีตพระราชาคณะ ชั้นสามัญ อดีตเจ้าอาวาสวัดสุวรรณเจดีย์สิริอายุ 90 พรรษา 70